สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านดวงนะครับ ท่านที่ฝากดวงไว้ ก็เป็นท่านไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วล่ะครับ มาฟังดูนะครับ ดวงของท่านผู้ที่เกิดวันที่ 9 พฤศจิกายน 2530 เวลาประมาณ 4:46 น.ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ แรม 3 ค่ำเดือน 12 ปีเถาะ ผูกดวงแล้วได้ดาวในจักรราศีตามนี้นะครับ ท่านเกิดภายใต้เทวีฤกษ์จะเป็นคนโชคดี นักษัตรคือสวาติ ถ้าเป็นชายจะได้ดีเพราะมีภรรยาที่ดีนะครับ ถ้าเป็นหญิงจะได้ทรัพย์สมบัติจะได้เป็น เจ้าของทรัพย์สมบัติ อาจจะเป็นนอมินีให้เขา มีทรัพย์สมบัติในชื่อของตนเองมากนะครับ ท่านผู้นี้เกิดราศีตุล เพราะฉะนั้นท่านจะเป็นคนยุติธรรม เป็นคนที่หุ่นดี เรียกว่าสันทัดนะครับ ตลอดชีวิตจะรูปร่างดี เป็นคนมีปัญญามาก เป็นคน ตรงไปตรงมา ไม่ฟังความข้างใดข้างหนึ่ง แต่จะตัดสินความบน สองข้างนะครับ ท่านมีดาว 1 4 9 กุมลัคนาอยู่ การที่มีดาวมากมากดวงกุมลัคนา ก็หมายความว่าท่านจะมีเรื่องของท่านน่ะมาก เรื่องอะไรก็ตามท่านจะ เป็นคนที่มี กิจกรรม มีกิจการ มีเรื่องจะต้องทำมากนะครับ และ ท่านเกิดภายใต้ราศีตุลซึ่งเป็นนรราศี มีพระอาทิตย์กุมลักษณ์อยู่ด้วย จึงได้เกณฑ์เรียกว่าองค์เกณฑ์นรเกณฑ์ นรเกณฑ์บอกว่าจะมีผู้สนับสนุนท่านให้ได้เป็นใหญ่เป็นโตนะครับ ท่านรับราชการยศนั้นนาพัน นาพันนี่ก็คือคุณพระ อย่างต่ำก็ต้องมีคุณพระนะครับ ตนุเศษท่านก็เป็นเลขหนึ่ง เป็นคนมีใจ โอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือผู้คน แต่ต้องคุยด้วยดีๆนะ เบ่งทับไม่ได้นะ ไม่ว่าจะใหญ่กว่าเล็กกว่า ถ้าเบ่งแล้วก็ท่านจะเบ่ง สู้แหลก นะครับ มี19อยู่ด้วย ทำให้รู้เลยว่าถ้าใครเบ่งทับท่านนะ ท่านอัดเละเลยนะ เอาละครับ ต่อมานะครับ ในภพกระดุมพระมีดาว 7 6 กอดอยู่ แถมมีมฤตยูมาอีกหนึ่งดวง เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ ช่องไหนนะ่ะ ภพไหนเรือนไหนนะ่ะมีดาวอยู่มาก ก็หมายความว่ามีเรื่องนั้นมาก 7 6 0 3 ดวงอยู่ที่ภพกระดุมพระ ดังนั้นท่านจะมีเรื่องการหารายได้การเงินมากนะครับ แต่มันเป็นคู่ศัตรูกัน 7 6 เป็นคู่ศัตรูกันผะอืดผะอม กลืนไม่เข้าคายไม่ออกต้องอดทนฝืนทนเรื่องการเงินอยู่มาก และมีมฤตยูหามาได้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็หายไปหมด อยู่ในรู อยู่ใน ผมเรียกว่าสะดืออ่างนะครับ หามาเท่าไหร่เท่าไหร่ดึงจุกสะดืออ่างมันไหลปรวดออกเกลี้ยงเลย นะครับ7ตัวนี้ของท่านนะครับเป็นเจ้าเรือนพันธุแสดงว่า พันธุเอาเงินมาให้ เอาเงินมาให้จากอะไรตระกูลครอบครัวบ้านที่ดินรถยนต์ขายบ้านที่ดินรถยนต์ได้เงินมา จะมาใช้สอยก็ดันโดนรูนี้ดูดปรุดหายไป6นี่เป็นตนุตัวท่านเองทำตัวท่านเอง6นี่เป็นมรณะเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล นี่คือดวงท่านบอกว่าเป็นเช่นนั้นนะครับ ต่อมานะครับ ที่ภพอริมีดาวสองดวงนี้กอดกันอยู่8 5กอดกันนิ่งอยู่ในภพอริ ดีที่5เป็นเกษตรนะครับ8เลยทำอะไรมากไม่ได้8นี้เป็นปุตตะคือบุตรบริวารนะครับจะนำเรื่องอุปสรรคอะไรมาคุยกับท่านอยู่เรื่อยแล้วท่านผู้นี้นี่มี5เป็นเกษตร คืออริของท่านเนี่ย มีอยู่เป็นประจำหมายความว่า ท่านจะทำอะไรจะต้อง มองโลกแง่ลบไว้ก่อนกันพลาดประมาณนั้นนะครับ แล้ว8 5มันกอดกันเนี่ยเขาเรียกคู่พละคู่โจร จะทำดีก็ไม่กล้า กลัวเสียโอกาสในการได้ จะทำชั่วก็ไม่กล้าเกรงใจส่วนที่ดี ดังนั้นจึงจะต้องอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่า มัวเมา หมกมุ่นอยู่ตรงนี้นานนะครับกว่าจะคิดตัดสินแต่ละเรื่อง ต่อมานะครับ ท่านมีพระจันทร์ อยู่ในเรือนสุภะนะครับเป็นคนมีความสุข เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ทำให้ท่านมีความสุขได้ นะครับและพระจันทร์นี้เป็น อุจจาภิมุขคือ ท่านเคยยิ่งใหญ่มาก่อนตระกูลของท่านเป็นผู้ยิ่งใหญ่มาก่อนท่านได้รับความสุขแต่เด็กแต่เล็กแต่น้อยนะครับ ต่อมานะครับท่านมีพระอังคาร อยู่ในเรือนภพวินาศนะครับ เป็นมหาจักร อังคารนี้เป็นปัตตนิ เป็นกระดุมพระหมายความว่าการหาเงินของท่านนะครับ กระดุมพระคือหาเงินรายได้ ปัตตนิคือหุ้นส่วนผู้ครองร่วมมือกัน ท่านจะต้องลงหุ้นร่วมมือกัน ทำเรื่องวินาศ คือทำเรื่องสีเทาๆจึงจะได้เงิน ถ้าท่านทำเรื่องใสสะอาดนะครับตะกี้บอกแล้วมีคู่พระคู่โจรอยู่เนี่ย จะสะอาดก็ไม่กล้ากลัวเสียโอกาส จะสกปรกก็ไม่กล้ากลัวโดนจับ แต่เทาๆท่านทำได้และทำได้ดีซะด้วยมันเป็นมหาจักรคือ มหาจักร ฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉง คือต้องต่อสู้ดิ้นรนมากมายนะครับแต่สิ่งที่ได้มาคุ้มที่ท่านจะทำ ต่อมานะครับ ท่านมีเลขหนึ่งเนี่ยกลุ่มลัคนาอยู่ตัวนี้นะครับ มันโดนเกณฑ์หนึ่งเรียกว่า ลัสตมันนะครับคือเกณฑ์อายุสั้น ตัวนี้บอกว่าท่านมีโอกาสอายุสั้น นะครับ ก็ให้ระมัดระวังด้วย นะครับโดยเฉพาะ ความที่จะมีอายุสั้นได้มันเกิดจาก กระทันหันเกิดจาก91นะครับมุทะลุคือลุยก่อนคิดทีหลัง คือเป็นพวกที่ ทำก่อนแล้วค่อยคิดนะครับแล้วผลเสียมันก็จะมากกว่าผลดี ดวงชะตาปีนี้ของท่านนะครับ ท่านอายุเต็ม36ปี3เดือนไปแล้วนะครับอายุย่าง37เกณฑ์ชนะสามาตกตรงนี้ครับสหัชชะ คือท่านจะต้องได้ยุ่งเกี่ยวกับพี่น้องเพื่อนฝูง จะต้องได้ยุ่งเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงวิ่งเต้นเพื่อการเปลี่ยนแปลงขยับขยาย วิ่งทั้งวิ่งทั้งเต้นนะครับเพื่อการขยับขยายซึ่ง ในที่สุดก็จะต้องขยับขยายด้วยตัว ความมัวเมานะครับคือ จะไปตรงๆ ก็กลัว จะพลาดตกขบวน จะไป ซิกแซก ก็กลัวเขาจะจับได้ ดังนั้นท่านต้องไปเทาๆการวิ่งเต้นเทาๆนะครับ นี่เป็นปีแห่งการวิ่งเต้นของท่านละ ก็มาตรวจดูโดยรวมว่าเป็นอย่างไรนะครับ กาลจักรลักจรของท่านนะครับท่านเกิดราศีตุลเนี่ยเป็นนละ เกณฑ์ใช้เกณฑ์นละนะครับตรวจแล้วพบว่าช่วงอายุ32ถึง39นี่นะครับ เกณฑ์ของท่านจะตกที่ราศีมีนนะครับซึ่งเป็นอัมพุเกณฑ์แปลว่าไม่ดี เมื่อแรก เกิดขึ้นนะครับจะเดือดร้อนบุตรภรรยาจะพลัดพรากจากกัน พลันจะถูกถ้อยความคือถูกฟ้องนั่นเองระวังเขาจะใส่ความจะฟ้องเอานะครับ จะเสียสัตว์สี่เท้าสองเท้า จะถูกโจรปล้น ไอ้ความว่าคำว่าโจรปล้นเนี่ยเดี๋ยวนี้โจรมาปล้นยากครับแต่คือถูกหลอกต้มกดโทรศัพท์ผิดตังหายหมด อย่างนี้เป็นต้น หรือ อยู่ดีๆสรรพากรตรวจ ย้อนหลังท่าน ลักษณะนี้ก็เหมือนถูกโจรปล้นครับปุ๊บหายไปกระทันหัน และท่านถ้าป่วยอยู่นะครับเขาบอกว่าเป็นตายเท่ากันเลยให้ระวังนะครับคือช่วง32ถึง39นี้ไม่ค่อยดีเลย อาจจะมีคดีความติด ตรวจคาดไขนะครับตรวจคาดต่างๆเกณฑ์คาดปกตินะครับ เป็นตัวนี้นะครับนละโสโรพระเสาร์เป็นตัวทุกข์ของท่านพระเสาร์ทับอยู่ในเรือนปุตตะ เรื่องของบุตรบริวารนะครับเรื่องของความเสี่ยงจะเป็นภัยนะครับ ตรวจ เกณฑ์คาดไขนับได้35อายุเต็ม36เศษ12มันตกพฤษภตรงนี้นะครับก็คือตนุลักษณ์ของท่านคือ ท่านเกิดราศีนี้นะครับตุลตนุลักษณ์ของท่านคือพระศุกร์ พระศุกร์จรนี่นะครับเมื่อไหร่เข้าจรเข้าภพนี้ให้ระวังอันตรายขณะนี้เดือนกุมภาพันธ์นะครับพระศุกร์อยู่ที่ราศีมังกรนะครับเป็นภพพันธุ ดังนั้นตอนนี้ระหว่างนี้ดีไม่ดีท่านก็ถูกกักขังแล้วล่ะ ไอ้คำว่ากักขังจองจำนี่ไม่ได้หมายความว่าต้องเข้าคุกเข้าตารางแต่เพียงอย่างเดียวนะครับมันหมายความถึงการถูก กักบริเวณ ไม่มีใครกักท่านท่านกักตัวเองเหมือนอย่างนั้นนะครับไปไหนไม่ได้อย่างเช่นว่า ไม่มีเงินในกระเป๋าเลยก็ไปไหนไม่ได้ถูกขังอยู่ในบ้านตัวเองอย่างนั้นเป็นต้น นะครับ แต่พอเดือนถัดมาพระศุกร์ ย้ายเข้าตรงนี้เป็นปุตตะจะเกิดเรื่องใหม่ๆจะเกิดเนื้อความใหม่ขึ้นมามีความหวัง แล้วพอเดือนถัดมานะครับ ก็จะเข้าอริ อะไรความหวังที่ตะกี้อะไรใหม่ๆที่เมื่อกี้เนี่ย สะดุด ติด มีปัญหาต้องแก้แต่ยังไปได้ พอแก้ปุ๊บท่านจะได้เดือนถัดมาท่านจะได้รับความร่วมมือ แต่พอเข้าเดือนนี้นะครับตรงนี้นะครับ นับตรงนี้กุมภาก็ได้มีนาเมษาพฤษภามิถุนานี้ท่านก็จะเจอปัญหาใหญ่เลย จะปัญหา เคราะห์ละครับเคราะห์มาถึง ก็ ระมัดระวังด้วยครับ ตรวจ อินทพาธบาทจันทร์อายุย่าง37เศษ5นะครับเศษ5จะอยู่ตรงนี้1 2 3 4 5ต้องตนุละ ต้องลัคนาต้องตนุเศษ คำว่าต้องก็คือโดนเกณฑ์นะครับแปลว่าท่านก็มีเกณฑ์คาดอีก ระวังนะครับท่านจะเจออุบัติเหตุ จะต้องมีการ จาก ถิ่นที่อยู่เลือดตกยางออก ต้องระมัดระวังตรงนี้มากเลยครับ จากที่ผมอ่านดวงมาให้ท่านฟังทั้งหมดนะครับลูกศิษย์ที่ท่านได้เคย เรียนวิชาคาดตรวจอายุไขไปแล้วนะครับ ลองตรวจซ้ำนะครับดวงนี้เป็นอย่างไร ต้องเกณฑ์อย่างนี้เป็นอย่างไรแล้วท่านก็จะทราบจาก ที่ได้เรียนรู้ไปจากผมแล้วนะครับแต่ตรงนี้ผมเตือนให้เพียงเท่านี้นะครับ เอาละครับ กรุณาโปรดตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี